ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
อ่า
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Greancastgameing Channel นะฮะ
ไอ้ ตก
แล้ววันนี้ก็มาเล่น Let's Play Survival อี พี สาม นะฮะ แล้วก็มากับพวกพ้อง อี พี สอง ฮะ
อ้าว
เย่เย่กันหน่อย
เย้
เย่
เย้กล้วยอะไร
<laughs> เล่นยีพร้อมกันเลย โอเค แยกย้าย
แยกย้าย
เอ้ยเดี๋ยวตัดไม้ก่อนนะ
คุณคุณ blackrest ไปตัดไม้ bank เอ เค พี ตัดไม้
จะไปหาเนื้อ
ส่วนควาเออ งั้นไปหาไปหาแบงค์ไปหาเสบียง
กู กูจะไปหาแกะ
โทษทีหลุด
เออ
จะไปหาแกะ
ส่วนผมไปเอาหินนะ
นี่ไงเจอแกะสองตัว
เฮ้ยอย่ายุ่งแกะตูอย่ายุ่งแกะตู
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาหินเดี๋ยวผมเอาหิน
ไอ้แบงค์
โทษโทษโทษจะตายแล้วอย่า
อุ้ย โมโห ไอ้กู
ก็เจอไม้ละ
อืออืออือ
โอ้ยเสียง spider ที่ไหนวะ
ได้เตียงหนึ่งแล้วครับ
เหมือนทำไมท้องฟ้ามันมืดผิดปกติเลย
จะมืดแล้ว
ก็
มืดเร็วจัง
พระอาทิตย์ตกดินแล้วเลย
ลากอ่ะลาก
ไม
ครับ
กลับก่อนแล้วกัน
่
วิ่งตอนนี้วิ่งกลับบ้านแล้วครับ
เอ้ยใครถึงบ้านก่อนคนนั้นแพ้
อ้าว
ไอ้ตัดไม้แล้วกันโอเคถึงแล้ว
ผมอยู่บ้านอ้าวมึงถึงก่อนมึงแพ้
รอด้วยดิ
คุณอยู่หรือเปล่า
ไม่ไอ้นี่ถึงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวใครมามาช่วยเป็นองครักษ์ตรงนี้หน่อย
ได้เลยมา
จะจะจะขุดหิน
เดี๋ยวแป๊บแป๊บขอขาดาบนึงนะ
จะขุดหิน มาช่วยเป็นองครักษ์หน่อย
ข้า ข้าเป็นองครักษ์พิชิตกระดอแมว
โอ้ยใครตีใครตี
โทษดีไม่ตั้งใจ
โอ้ยใครตีโอ้ยตกเลยโอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นองครักษ์ให้มันละเปลี่ยนใจ
โอ้ยของอยู่ไหน
ใต้ดินอ่ะบ้านใต้ดิน ขึ้นมาดิโอ้ แล้วต่อทำไมแล้ว
โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ย
เออมาเสียลอกข้างด้วยนะครับโอ้ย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 
เฮ้ย spider มาหาแล้วบุ๊ก บุ๊ก <laughs> บอกว่า spider มา
โอ้เดี๋ยวไปป้องกันให้เราไปเลย
ก็บอกว่ามาช่วยตีหน่อย
นอนกันดินอนกันดิเฮ้ย
ไอ้ creeper ระวังบุ๊ก
ทำไมมันเยอะจัง
นั่นไงไอ้เหี้ยไม่มาช่วยกันเลยใช่ปะ เอาแต่ดูไอ้สัตว์เอาแต่ดูอ่ะเอาแต่ดูอ่ะ
ไปไม่ได้ อุ้ยเลือดเหลือครึ่งขีดไอ้
เอาแต่ดูอ่ะ
creeper อยู่ในน้ำอะไรอะบุ๊กเราไปวิ่งหนีอะ
อย่าตีกันสิครับเฮ้ย creeper อยู่ในน้ำจะมันจะไม่ระเบิดนี่
แต่มึงมาช่วยกูก่อนเถอะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งปิดทาง
โอ้ย creeper เฮ้ย
<laughs> แม่งไม่ระเบิดด้วยนะคนโง่เลยสัตว์
เขาอยู่ในน้ำมันไม่ระเบิดอยู่แล้ว
ระวังเพื่อน
เรียบร้อยแล้ว ตาโบป้องกันให้ไปขุดต่อเลย
ไม่มีที่ขุดแล้วอ่ะ
พี่บดเอาไปมาเรามี
อ่ะเลือดจะตายหายอยู่แล้วเฮ้ยเผาเผาเผาเนื้อหน่อย
เรามี ไม่มีเนื้อแล้ว
เนื้อที่อยู่ในกล่องไง
มีเนื้อหมดแล้วนี่
อยู่ในกล่องอีก
ไข่ ไข่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร
อุ้ยอุ้ยเหี้ยสไปเดอร์แมน
ตายยัง
ยัง
ยังยังเอ้ยเร็วเร็วช่วยก่อนเลือดเหลือ
อยู่อยู่ข้างหลัง
อ่ะที่ขุด
เลือด
พวกเนี่ย
ที่ขุดที่ขุดหน่อย
จะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้ว เฮ้ยหมดแล้วตายแล้วตายเห็นไหม
ที่ขุดที่ขุดขอที่ขุดหน่อย ไปละหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่งนะครับตอนนี้
มองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
หรือว่าเราจะยกเลิกไอ้นั่นดี ไอ้ตายสามครั้งอ่ะน่ะ
แล้วแต่แล้วกัน
อู้
อ้าวบุ๊ก บุ๊กเป็นอะไร
เย้กูฆ่ามันได้กูล้ม
ยกเลิกเถอะเพราะว่ายังไม่พร้อมอะไรเลย
ใช่
เอาให้พร้อมก่อนแล้วค่อยยกค่อยค่อยอันนั้นใหม่
ตอนนี้มันกระตุกเหลือเกิน
โอเค
เฮ้ยมี creeper ด้วยหวัดดีเพื่อน
ของเราตกอ่ะหินอ่ะ
อ๋อ
เรียบร้อยครับ
อยู่อยู่ใครไม่รู้นะ
เอามาหน่อย
เฮ้ยเอ็น
ไม่ได้อยู่กับเราแล้วนี่
เอามาไว้ในกล่องหน่อยไอเนี่ยไอหินของเราอ่ะ
เดอร์แมนสวัสดีเพื่อน
ไม่มีอ่ะเราไม่ได้อยู่กับเราอ่ะ
แล้วใครเอาไปวะ
เดี๋ยวจะคาแป๊บ นี่ได้
อ๋อยังอยู่ยังอยู่
ได้รองเท้าหนังแล้ว
โห
เออกูขึ้นบ้านไม่ได้
เอ้าเหลือแต่
เฮ้ย
อ้าว
อ๋อ
Enderman ตี
ไหน Enderman อยู่ไหน
ก็อย่าไปอย่าไปมองหน้ามันสิ
อย่าไปมองมันดิ มองหลัง เฮ้ย creeper creeper
โอ้ยโอ้ย
บุ๊ก บุ๊ก
อ่ะ
ไม่ได้บอก
คือกระตุกอย่างมากด้วย
กูขึ้นบ้านไม่ได้ มาช่วยดิ
เมื่อกี้ใครบึ้มเราอ่ะ
บุ๊กเอาไฟมาช่วยกูดิ
ฮะ
เอาไฟมาช่วยกูดิ
โอ้ยโอ้ย spider
โอ้ยโอ้ย
อ้าวแล้วพวกปล่อยมันเข้ามาทำไม
มันปีนได้อย่าลืม
บอกเอาไฟมาช่วยกูดิ
เดี๋ยว ตัวอะไรอยู่ข้างหลัง
ไฟอะไร
ทอดอะ
ใครก็ได้มารับที่มองไม่เห็นอ่ะ
ยังเอาตัวเองไม่รอดเลยวิวเอ้ย จะตายหาแล้วเนี่ย
ลาก่อน
อ้าว leave the game ทำไมอ่ะ ทำไมทำไมเป็นรู้สึก
เดี๋ยวเข้ามา
นี่ขึ้นเยอะไหมเนี่ย นิด
อ้าว
นิดนึง อุ้ย Enderman เว้ย
ของข้าหายหมดเลยอ่ะ
มามาเก็บมาพี่เราเก็บมาแล้ว
Enderman ตรงนี้แหละมันจะมันจะ
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว ทำไมหินของเราสี่สิบกว่าอันไปไหนแล้ว
ไม่รู้นะ
เดี๋ยวสิ แล้วเนื้อฉันหายอ่ะ อย่าบอกนะมึงซวยไปหมดแล้ว
อยู่ในนี้ไปหมดแล้ว
โอ้โหไม่
<laughs>
แล้วมางั้นเอาไม้ก็ได้
อ้าว
อะไรใครตาย อะไรใครตาย
อ้าวโดนเราตีเฉยเลยใครโดนเราตีอ้าว
น่ะ
ใครมีหินมั่ง
อ้าว
โอ้โห
โทษแบงค์แบงค์
อยากอยากรู้ว่าหินไปไหน
แต่ของยังอยู่ครบ
อยากรู้ว่าหินเราไปไหน
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก ข้างนอก
ไม่เจอ
ไม่เสียงตัวอะไรวะ เสียงตัวอะไร
ซอมบี้อะดิ
บีเดสกา
ซอมบี้บ้านมึงเดือดข้าว
ตอนนี้รู้สึกแหลกมากเลย กระตุกอย่างมาก
โอ้ พืช
Ender
เอา
นะ
แมว
เปล่าเอาเปล่า
โอ้ยเหี้ย
เอาเปล่าเอาเปล่า
Ender แมว โอ้โหมันยิงจากข้างล่างเลย อันไปละ
เท่าไรสถานใด
ได้อะไรไม่มี
ไม่มียังไม่มันยังไม่ drop Ender Pearl เลย เธอเพียงคนเดียวรัก นี่ไงเอ้ยเดี๋ยวมีท็อตไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
เอ้ยมีโค
หน้าที่ของเราแต่ละคนทำอะไรกันนะ
ฮะ
หน้าที่ของแต่ละคนคือ
เราอะขุดหิน
แต่ตอนนี้เราได้ไม้มาแล้ว
เหรอ
เยอะด้วย
เตียงรู้เปล่า
จะให้เราทำบ้านต่อไหม
เฮ้ย skeleton อยู่หน้าบ้าน
Skeleton Skeleton อ๋อ
เกือบตายแล้วไงโชคดีนะที่ยังรอดมาได้
โอเค
แล้วก็อย่าตีอีกแล้วเว้ย
โอ้ย ขออภัย
เอาละมาสร้างบ้านต่อแล้วกัน
อ่า สร้างบ้านต่อเลย
แล้วมีที่นอนด้วย
ทำไมเรากระตุกจังวะ เฮ้ยวันละ
เออ จะต้องกัน
คือแล้วน่ะ
ถ่ายไม่ได้
เอ็ม
เฮ้ยมีสัตว์ลายอยู่
ไหนไหนไหน
ตุกอ่ะ
มีสัตว์ร้ายอยู่แถวๆบ้าน
แบ็คเลสแบ็คเลส
จ๋า
ไปไอ้นั่นหน่อยดิ เป็นองค์รักษ์หน่อย
จ๋าด้วย
องครักษ์เหรอ
เอ่อจากขุดหินมามาทำกำแพง
ต้องอยู่อยู่แถวๆนครนายก
เอ่อเอ่ม
นั่นน่ะองครักษ์
เอ่ม
ไอ้บ้า
จริงด้วย
มามามาอยู่ด้านขวามือ
ยีดมีดอกฮาโนปักหน้าบ้านเอาหาย
เออ
ไปเลยโบ๊กไม่ต้องกลัว
กูกลัวแทน
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวหนีก่อน
อ้าว
โอ้ย
คุช่วยหน่อยช่วยหน่อยเป็นองครักษ์หน่อย
ซุปเปอร์แลบ
เป็นองครักษ์หน่อยโล โอ้ยโอ้ยนั่นไงองครักษ์ใครตีกู
ใครตีวะ
โอ้ย
มาจากไหนอะ
อ๋อ กูรู้แล้ว
ทำไมอะ
นี่ไง
ใคร
สเกล
เกลเหรอ มันยิงมาจากทางไหนเนี่ย
หลังมืด
ก็ดังหลังด้วยแหละ มีทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เอาอยู่ข้างหลังเหรอ เอามองไม่เครื่องกระตุกอะ
อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเหลือสามดวงเหลือสามดวง
ถอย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  creeper creeper creeper
กูถอยมาตั้งนานแล้วพืช <laughs> กูถอยตั้งนานแล้วพืช
กูตายแล้ว
โอ้ย โอ้ยอยู่ในน้ำ ไม่ครับ เย้ได้การพาวเดอร์แล้ว
โอ้ย
ได้เว้ย
โอ้โหแบงค์
ก็เป็นคนตีต้องได้
กูกลับบ้านได้แล้วกูดีใจ
โบ๊คทำไมมันแหลกจังอะ ไอ้กระตุกจังอะ
เฮ้ย
เราไม่เป็นไร
ทำเป็นทางขึ้นนะเนี่ย
กระตุกอยู่คนเดียวเลยพูดจริง
ก็เดี๋ยวสิ
เฮ้ยสเกลดิซันโอ้โห เออตายละ
โอ้ย
ลาท่านผู้ชมเลยดีไหม
แล้วไม่ท่านผู้ชมเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวว่างค่อยมาแคสใหม่อีก โอเคครับ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกัน อี พี ที่
สี่
สี่ โอเค
เดี๋ยวเพิ่งออก